ชีวิตดี Happy Life
วันนี้เสนอเรื่อง ความเครียด ความเครียดคือการหดตัวของกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือหลายส่วนของร่างกาย ซึ่งคนจำเป็นต้องมีอยู่เสมอในการดำรงชีวิต เช่น การทรงตัว เคลื่อนไหวทั่วๆไป โดยทุกครั้งที่เราคิดหรือมีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น จะต้องมีการหดตัวและเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแห่งใดแห่งหนึ่งในร่างกายเกิดขึ้น ควบคู่กันเสมอ ความเครียดเกิดจากสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดการปรับตัว และหากไม่สามารถปรับตัวได้ จะทำให้เกิดความเครียด อายุที่เสี่ยงต่อการเกิดความเครียดได้ง่าย คือช่วงอายุที่เป็นรอยต่อจากเด็กไปสู่วัยรุ่น เพราะมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน มีการปรับตัวในสังคม และในช่วงวัยใกล้หมดประจำเดือนของผู้หญิง รวมถึงผู้ชายวัยทองที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเช่นกัน ถึงแม้ว่าอาการอาจจะน้อยกว่าผู้หญิง แต่ก็ทำให้มีอารมณ์หงุดหงิด วิตกกังวล และโกรธง่ายเช่นกัน ความเครียดมีทั้งประโยชน์และโทษ แต่ความเครียดที่เป็นโทษนั้น เป็นความเครียดชนิดที่เกินความจำเป็น กลายเป็นอุปสรรคและอันตรายต่อชีวิต เมื่อเราอยู่ในภาวะตึงเครียด ร่างกายจะเกิดการเตรียมพร้อมที่จะสู้หรือหนี โดยที่ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น 1. หัวใจเต้นแรงและเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือด ซึ่งจะนำออกซิเจนและสารอาหารต่างๆ ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกาย พร้อมกับขจัดของเสียออกจากกระแสเลือดอย่างรวดเร็ว 2. การหายใจที่เร็วขึ้น แต่เป็นการหายใจตื้นๆ 3. มีการขับอะดรีนาลีน และฮอร์โมนอื่นๆ เข้าสู่กระแสเลือด 4. ม่านตาขยายเพื่อให้ได้รับแสงมากขึ้น 5. กล้ามเนื้อหดเกร็งเพื่อเตรียมการเคลื่อนไหว เตรียมสู้หรือหนี 6. เส้นเลือดบริเวณอวัยวะย่อยอาหารหดตัว 7. เหงื่อออกเพราะมีการเผาผลาญอาหารมากขึ้น ทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้น เมื่อวิกฤตผ่านพ้นไป ร่างกายจะกลับสู่สภาวะปกติ แต่ความเครียดที่เป็นอันตรายก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นมากจนเกินความจำเป็น เมื่อเกิดแล้วคงอยู่เป็นประจำ ไม่มีการลดหรือหายไปตามปกติ หรือเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นการคุกคามจริงๆ ผลกระทบจากความเครียดต่อชีวิตประจำวัน 1. ผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย ได้แก่ อาการไม่สบายทางร่างกายต่างๆ เช่น ปวดหัว ปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกาย ความผิดปกติของหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะ อาการท้องผูกหรือท้องเสียบ่อยๆ นอนไม่หลับ หอบหืด เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ 2. ผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจ นำไปสู่ความวิตกกังวล ซึมเศร้า กลัวอย่างไร้เหตุผล อารมณ์ไม่มั่นคง เปลี่ยนแปลงง่าย หรือเป็นโรคประสาทบางอย่าง นอกจากนี้ ความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ย่อมส่งผลกระทบไปถึงประสิทธิภาพในการทำงาน สัมพันธภาพต่อครอบครัวและบุคคลแวดล้อม และเมื่อประสิทธิภาพในการทำงานตกต่ำลง สัมพันธภาพกับบุคคลรอบข้างก็เสื่อมถอยลง ย่อมส่งผลให้จิตใจอยู่ในภาวะตึงเครียดมากยิ่งขึ้น นับว่าความเครียดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุของความเครียด 1. ทางด้านร่างกาย เช่น ปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพและการเจ็บป่วย ทั้งรุนแรงและไม่รุนแรง หรือเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้เกิดความเครียดได้เป็นต้น 2. ทางด้านจิตใจ เช่น ผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง เวลามีเรื่องต่างๆเข้ามากระตุ้น ก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย หรือเป็นผู้ที่วิตกกังวลง่าย ขาดทักษะในการปรับตัว รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ต้องพยายามสู้เพื่อเอาชนะ ความอิจฉาริษยา หรือสภาพเศรษฐกิจที่ไม่น่าพอใจ เช่น การมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ปัญหาครอบครัว รวมทั้งปัญหาสภาพแวดล้อมทั่วไป ปัญหามลภาวะต่างๆ เช่น รถติด อากาศร้อน น้ำเสีย ฝุ่นละออง ก็ทำให้เกิดความเครียดได้ 3. ทางด้านสังคม เช่น มีสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความบกพร่องในเรื่องของการปรับตัว ขาดผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือ ถ้ามีผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ ก็จะทำให้ความเครียดลดลงได้ หรือมีสิ่งกระตุ้นมากเกินความสามารถของตนเอง หรือเกิดจากความขัดแย้งในครอบครัว การสอบแข่งขันเข้าเรียน การเข้าทำงาน การเลื่อนขั้น หรือเลื่อนตำแหน่ง ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆที่ไม่ราบรื่น มีความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอยู่เสมอ เป็นต้น นอกจากนี้ ความเครียดยังอาจเกิดจากอุปนิสัย หรือวิธีการดำเนินชีวิตของคนบางคนที่มีลักษณะต่อไปนี้ 1. คนที่ชอบแข่งขัน ชอบท้าทาย ชิงดีชิงเด่นเพื่อเอาชนะ 2. คนที่เข้มงวด เอาจริงเอาจังกับทุกอย่าง ไม่มีการผ่อนปรน 3. คนที่พยายามทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน 4. คนที่มีอารมณ์รุนแรงอัดแน่นในใจเป็นประจำ หรือเก็บกด 5. คนที่ใจร้อนจะทำอะไรต้องให้ได้ผลทันที ไม่ชอบการรอคอย อาการความเครียด นอกจากความรู้สึกที่บ่งบอกว่าเครียดแล้ว เมื่อรู้สึกเครียดมาก ยังทำให้เกิดอาการอื่นได้ เช่น ปวดศีรษะ ปวดตามร่างกาย ลำไส้ทำงานปั่นป่วน มีปัญหาการย่อยอาหาร ท้องเสีย ใจสั่นง่าย เหงื่อออก อ่อนล้า ไม่อยากทำอะไร ไม่มีสมาธิ โกรธง่าย หงุดหงิดง่าย ร้องไห้ง่าย รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกวิตกกังวล ความดันโลหิตสูง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หรือเป็นกระทั่งโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์เมื่อใด ความเครียดเกิดขึ้นเองและสามารถหายเองได้เป็นปกติทุกวัน หากรู้สึกว่ามีความเครียดและวิตกกังวลเกินกว่าเหตุ ควบคุมความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ มีอาการอ่อนเพลีย หรือมีความเครียดต่อเนื่องสะสมเป็นระยะเวลานานจนไม่มีความสุข จนส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน เช่น นอนไม่หลับ รับประทานอาหารไม่ได้ ทำงานไม่ได้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ควรพบแพทย์เพื่อปรึกษาและรับคำแนะนำต่อไป การวินิจฉัยและการรักษา เริ่มจากการตรวจร่างกายโดยทั่วไป และแพทย์จะวินิจฉัยจากการพูดคุย พร้อมทั้งซักประวัติ สอบถามอาการ เพื่อให้เข้าใจถึงพฤติกรรมและสถานการณ์ที่เป็นสาเหตุของความเครียด รวมถึงการดำเนินโรคและการเริ่มต้นของการเจ็บป่วย โดยจิตแพทย์จะเป็นผู้ประเมินการรักษา และวิเคราะห์หาสาเหตุของความเครียดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ถ้าเกิดจากสิ่งแวดล้อม แพทย์จะแนะนำวิธีการปรับตัว ปรับความคิดและพฤติกรรม เพื่อให้ผู้ป่วยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ยกเว้นในกรณีที่ความเครียดเกิดจากโรคทางจิตเวช เช่น โรคซึมเศร้า หรือโรคจิตเภทบางอย่าง ต้องรับการรักษาโดยการใช้ยา ยาที่ใช้ในการรักษา ยาคลายเครียดเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อสมอง ช่วยให้การทำงานของสมองในส่วนที่ควบคุมความเครียดทำงานได้ดีขึ้น จะช่วยให้เกิดการผ่อนคลาย ช่วยลดความวิตกกังวล และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่มีอาการปวดศีรษะหรือปวดร่างกายเรื้อรัง สามารถใช้ยาคลายเครียดช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่ปวดได้ ดังนั้นยาคลายเครียดจึงมีผลกับร่างกายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว กรณีไปพบจิตแพทย์ แพทย์อาจจะให้ยาวันละครั้ง หรือวันละหลายครั้ง แตกต่างกันไปแล้วแต่บุคคล ซึ่งการรับประทานยาคลายเครียดควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ไม่ควรซื้อยามาทานเอง เพราะอาจก่อให้เกิดผลกระทบเรื้อรังได้ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นความเครียดทั่วๆไป แพทย์จะไม่แนะนำให้ใช้ยา แต่จะให้ใช้ยาเมื่อจำเป็น หรือให้ใช้ยาเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 2-3 เดือน หรือเฉพาะในเวลาที่มีอาการวิตกกังวลมากๆ ส่วนใหญ่แพทย์จะให้คำแนะนำในเรื่องของเทคนิคการคลายเครียด สอนวิธีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ฝึกในเรื่องของการปรับตัว และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ มากกว่าการใช้ยา ผลจากการใช้ยาคลายเครียด เนื่องจากยาคลายเครียดเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง ซึ่งหากรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะก่อให้เกิดผลต่อร่างกาย เช่น ฤทธิ์ของยาทำให้เกิดการเสพติด ทำให้ต้องทานยาในปริมาณที่เพิ่มขึ้น หรืออาจเกิดความผิดปกติในเวลาที่ไม่ได้ทานยา การลดความเครียด วิธีการขจัดความเครียดที่เหมาะสมให้ได้ผล 100% นั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ในกรณีที่ไปพบแพทย์ แพทย์จะแนะนำวิธีการผ่อนคลาย โดยการหายใจเข้าออกลึกๆ จะช่วยลดความเครียดเบื้องต้นลงได้ และวิธีขจัดความเครียดที่เกิดขึ้น จะพิจารณาจาก 3 สาเหตุ ดังนี้ 1. ทางด้านร่างกาย คือการกำจัดสาเหตุที่เกิดขึ้น เช่น ปัญหาสุขภาพร่างกาย หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ ฝึกผ่อนคลาย เช่น การฝึกหายใจให้ถูกวิธี การฝึกสมาธิ การออกกำลังกายแบบง่ายๆ การฝึกคลายกล้ามเนื้อ การนวด การสำรวจท่านั่ง นอน ยืน เดิน ให้ใช้จินตนาการ นึกภาพที่รื่นรมย์ 2. ทางด้านจิตใจ คือการเปลี่ยนแปลงนิสัยและทัศนคติต่อการดำเนินชีวิต เช่น ลดการแข่งขัน รู้จักผ่อนปรน รู้จักปรับสภาพจิตใจของตัวเราเอง ยอมรับในตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว รวมทั้งสำรวจและเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อตนเองและผู้อื่น เช่น มองโลกในแง่ดี มองคนอื่นในแง่ดี หรืออาจหาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการ เช่น เรื่องอาหาร เครื่องดื่มบางประเภท ซึ่งสามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ 3. ทางด้านสิ่งแวดล้อม คือสำรวจและปรับปรุงสัมพันธภาพต่อคนในครอบครัวและสังคมภายนอก ถ้ามีภาระงานมากจนรับไม่ไหว ควรทำงานให้น้อยลง รู้จักแบ่งเวลาในการทำงาน และแบ่งเวลาให้กับตัวเอง รู้จักปรับตัวให้เข้ากับผู้คนรอบข้าง ไม่ขัดแย้งกับคนอื่นโดยปราศจากเหตุผล ให้ความเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานหรือสังคมรอบข้าง การลดความเครียดเบื้องต้นจะใช้วิธีแก้ไขที่ปลายเหตุ ได้แก่การใช้ยา เช่น ยาหม่อง ยาดม ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยากล่อมประสาท แต่วิธีการดังกล่าวไม่ได้แก้ไขความเครียดที่ต้นเหตุ อาจทำให้ความเครียดนั้นเกิดขึ้นได้อีก วิธีที่ดีที่สุดคือการแก้ไขที่ต้นเหตุ ได้แก่การเปลี่ยนแปลงแก้ไขวิถีชีวิตที่เอื้ออำนวยให้เกิดความเครียด เช่น หางานอดิเรกที่ชอบทำ ฝึกออกกำลังกาย ฝึกสมาธิ เป็นต้น การป้องกันการเกิดความเครียด ทางด้านจิตวิทยา ถือว่าความเครียดเป็นสิ่งที่ดี เพราะการมีความเครียดจะช่วยให้เรามีการตื่นตัวอยู่เสมอ มีการป้องกันตัวเองและปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากไม่มีความเครียดเลย ก็จะไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่ถ้าจะไม่ให้เกิดความเครียดเลยคงจะเป็นไปไม่ได้ จึงควรแบ่งเวลา หาเวลาให้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้ผ่อนคลาย ลดความเครียด และจัดการกับความเครียด นอกจากการปฏิบัติตามหลักสุขศึกษา คือ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ยังมีวิธีป้องกันความเครียดอื่นๆ เช่น ทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินและผ่อนคลาย ระบายอารมณ์ออกมาบ้าง เช่น พูดคุยถึงความรู้สึกกับเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิด ฝึกผ่อนคลาย เช่น การฝึกหายใจ การฝึกสมาธิ การฝึกจินตภาพ เพื่อเอาชนะความเครียดและความวิตกกังวล เปลี่ยนแปลงทัศนคติ เช่น มองความท้าทายว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต หรือใช้หลักทางศาสนาเข้าช่วย เพื่อให้มีสติและมีความสงบสุขในจิตใจ ความวิตกกังวลในการพบจิตแพทย์ คนเราทุกคนมีความเครียดและต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีความเครียดอยู่เป็นระยะระยะ บางครั้งอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักหาวิธีจัดการกับความเครียดที่เหมาะสม หากไม่สามารถจัดการควบคุมสถานการณ์ที่มีความเครียดได้ จะนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพตามมา สำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านจิตเวช ควรคิดว่าการที่เราไปพบแพทย์นั้น เหมือนกับการหาที่ปรึกษา โดยมีผู้รับฟัง และช่วยแก้ปัญหาที่ดี เนื่องจากการไปพบจิตแพทย์ไม่จำเป็นต้องป่วยหรือเป็นโรค เพราะฉะนั้นไม่ควรวิตกกังวล ส่วนใหญ่ผู้ที่เคยไปพบแพทย์ จะได้รับคำแนะนำในการปฏิบัติตนได้อย่างถูกวิธี จึงช่วยลดความเครียดที่เกิดขึ้นได้ จาปินขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับทุกท่าน เพื่อจัดการกับภาวะความเครียดที่มีอยู่ทุกวันให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดยเครื่องผลิตน้ำดื่ม iWater ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งระบบจาก NSF ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ให้ท่านได้น้ำดื่มกลุ่มโมเลกุลเล็ก สะอาดปราศจากเชื้อโรคและแบคทีเรีย ปลอดภัย คงไว้ซึ่งแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม อย่าลืม ดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว เพื่อช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ